มีการตรวจร่างกายคุณทักษิณแล้วก็ได้แถลงข่าวครับบอกว่าคุณทักษิณมี สี่ โรครุมเร้าที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเลยครับและที่สำคัญต้องแยกขังเดี่ยวในโซนพิเศษด้วย ไปดูรายละเอียดกันนะครับวันนี้เรือนจำพิเศษกรุงเทพกรมราชทัณฑ์ตั้งโต๊ะแถลงข่าวครับเรื่องการรับตัวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเข้าเรือนจำประเด็นที่น่าสนใจก็คือคุณทักษิณต้องทำทุกอย่างเหมือนผู้ต้องขังทั่วไปหรือว่าจะได้รับสิทธิพิเศษใดๆหรือไม่เรื่องนี้นายอายุธสิทธพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็บอกว่าคุณทักษิณผ่านขั้นตอนการทำประวัติและตรวจสุขภาพเหมือนนักโทษทั่วไปแต่การแต่งกายได้ใส่ชุดขาวเพื่อเป็นการให้เกียรติแล้วก็มีการผ่อนปรนบางอย่างอย่างเช่นเรื่องการตัดผมเนื่องจากนายทักษิณตัดผมแบบรองทรงอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องรีบตัดเพิ่ม ส่วนการคุมขังตอนนี้ขังแยกส่วนตัวอยู่ในห้องพัดลมมีหน้าต่างไม่มีแอร์ซึ่งเจ้าตัวไม่ได้ร้องขออะไรเพิ่มเบื้องต้นจะต้องกักตัวเป็นเวลาสิบวันซึ่งห้าวันแรกกักเข้มเลยครับอยู่แต่ในห้อง คนที่เข้ามีเพียงแค่ทนายที่เข้าเยี่ยมได้เท่านั้น และห้าวันหลังก็จะให้ญาติเยี่ยมผ่านทางวิดีโอคอลนะครับ ส่วนผลการตรวจสุขภาพของคุณทักษิณ นายแพทย์วัชชัยมิ่งบรรเจิดสุขผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์บอกว่ามีการจัดทีมแพทย์และสหวิชาชีพพบโรคที่เป็นประเด็นและต้องเฝ้าระวังเป็นโรคประจำตัวสี่โรคครับก็คือหนึ่งโรคหัวใจมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอยู่ระหว่างการติดตามการรักษาโดยแพทย์เฉพาะทางอย่างใกล้ชิดและทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่อย่างต่อเนื่อง สอง ปัญหาทางปอดเพราะเคยมีประวัติเป็นปอดอักเสบรุนแรงจากการติดโควิด ทำให้ยังมีภาวะปอดอักเสบเรื้อรังแม้ตอนนี้จะหายจากโควิดแล้วแต่ยังพบว่ามีภาวะผังผืดในปอดส่งผลทำให้มีความผิดปกติต่อเนื่องเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนออกซิเจนทำให้เหนื่อยง่ายสองโรคนี้ครับจำเป็นต้องเฝ้าระวังโดยบุคลากรทางการแพทย์เพื่อประเมินว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ส่วนสามครับก็คือโรคความดันโลหิตสูงอยู่ระหว่างการควบคุมและรักษาด้วยการทานยาการตรวจเบื้องต้นวันนี้ยังพบมีความผิดปกติอยู่ สี่ ภาวะเสื่อมตามอายุ พบกระดูกสันหลังเสื่อมหลายระดับมีการตรวจพบจากการทำ เอ็ม อาร์ ไอ พบมีการกดทับเส้นประสาทส่งผลให้มีอาการปวดเรื้อรังทำให้เดินและทรงตัวผิดปกติ ขณะที่รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์คุณสิทธิสุธีวงศ์ก็บอกว่าคุณทักษิณจัดเป็นผู้ต้องขังกลุ่มเปราะบางเพราะว่าอายุเกินหกสิบเมื่อดูประวัติการรักษาและการตรวจของแพทย์เบื้องต้นมีโรคประจำตัวที่ต้องเฝ้าระวังและรักษาอย่างต่อเนื่องรวมทั้งต้องตรวจติดตามโดยแพทย์เฉพาะทางเบื้องต้นแยกคุมขังไว้ที่แดนเจ็ดที่เป็นแดนสถานพยาบาลของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแยกไว้คนเดียวเพื่อความปลอดภัยพร้อมจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกรณีที่ไม่มีแพทย์เฉพาะทางตามหลักต้องรีเฟอร์ไปโรงพยาบาลตำรวจเป็นอันดับแรกครับ
คงจะต้องตรวจโดยละเอียดอีกทางอีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยจะมีแพทย์อยู่ ไม่ครบทุกประเภทนะครับ ก็ถ้าเป็นเฉพาะทางนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของโรคหัวใจ หรือจะต้องทำการ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยนะครับ ก็เรายังไม่มีเครื่องมือ ก็ต้องดูดูไปตรวจละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ณ ณ ตอนนี้เบื้องต้นก็ยัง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 ไม่มีผลละเอียดครับ
ขณะเดียวกันนะครับก็ยังมีประเด็นการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษนายสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่าตามหลักก็ยื่นได้เลยครับตั้งแต่วันแรกที่เข้าเรือนจำขั้นตอนการพิจารณาจากเรือนจำไปถึงส่งหนังสือให้นายกลงนามจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแต่หลังจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการวินิจฉัยส่วนนี้ไม่ได้กำหนดเวลาเอาไว้ครับเพราะเป็นเรื่องที่แล้วแต่พระราชอำนาจจะวินิจฉัยลงมา
ตั้งแต่วันนี้นะครับท่านสามารถยื่นได้เลยนะครับตั้งแต่วันแรกที่ เข้ามาอยู่ในเรือนจำนะครับทีนี้ขั้นตอนกระบวนการก็อยู่ที่ว่าเอกสารเนี่ยพร้อมหรือเปล่านะครับ โดยปกติเนี่ยก็จะเป็นทางตัวท่านเองหรือเป็นทางญาตินะครับหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ยยื่นนะครับเอกสารทั้งหมดเนี่ยให้ทางเรือนจำนะครับทางเรือนจำก็จะมีคณะกรรมการในในการพิจารณานะครับแล้วก็ส่งไปยังกรมราชทัณฑ์นะครับทางกรมราชทัณฑ์ก็จะพิจารณาส่งทางกระทรวงยุติธรรมแล้วก็เสนอไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อลงนาม ครับการพระราชทานโทษมีสองประเภทนะครับก็คือเป็นการเฉพาะรายกับเป็นการทั่วไปนะครับซึ่งเป็นการทั่วไปเนี่ยก็คือแล้วแต่ วโรกาสต่างๆนะครับหรือจะมี ในการเป็นพระบรมราชวินิจฉัยว่าจะให้มีนะแต่แต่ในส่วนของท่านที่จะยื่นเนี่ยก็จะเป็นการยื่นเฉพาะรายครับเฉพาะตัวบุคคลครับ โดยโดยทั่วไปนะครับเราก็จะใช้กระบวนการประมาณ ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เดือนครับ หนึ่งถึงสอง เดือนหมายถึงว่าเรื่องเนี่ย ออกจากท่านนายกไปถึงสำนักองคมนตรีเรียบร้อยครับทีนี้ขั้นตอนกระบวนการวินิจฉัยข้างบนก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่แล้วแต่พระราชอำนาจครับ ไม่มีเงื่อนกำหนดเวลาครับ
ส่วนการเยี่ยมนายทักษิณหลังจากนี้นะครับกรมราชทัณฑ์คาดว่าอาจจะมีครอบครัวคุณทักษิณเพื่อนและก็องค์กรต่างๆติดต่อเข้าเยี่ยมจำนวนมากทางเรือนจำได้มีการจัดสถานที่ให้เพียงพอสำหรับการเข้าเยี่ยมให้เรียบร้อยเพื่อให้ไม่ให้เกิดความสับสนนะครับส่วนประเด็นเนี่ยฮะเรื่องย้อนไปนิดหนึ่งเรื่องโรคของคุณทักษิณที่ไปเจอสี่โรคเนี่ยโรคหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดโรคปอดอักเสบเรื้อรังความดันโลหิตสูงภาวะเสื่อมกระดูกสันหลังเสื่อมคือชาวเน็ตเขาจำได้ว่าเอ๊ะ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุ้นๆว่าอุ๊งอิ๊งเขาเคยพาคุณทักษิณไปตรวจสุขภาพเนี่ยฮะ แล้วเขาก็เลยไปขุดโพสต์นี้เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งโพสต์เมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมคุณอุ๊งอิ๊งโพสต์ภาพนี้แล้วก็พิมพ์ว่าตรวจสุขภาพกันหน่อยแข็งแรงดีลูกหลานก็ดีใจค่ะ บอกอ้าว กรกฎายังแข็งแรงดีอยู่เลย แต่กลายเป็นว่าหนึ่งเดือนกว่าๆต่อมา กลับไทย ทางราชทัณฑ์ชี้แจงว่ามีสี่โรค ชาวเน็ตโอ้โหไปพิมพ์กันยับเลยฮะ
อืม
เดือนเดียวโรคกลับมาเพียบบ้างละ หรือว่าโอ้โหหมอไทยนี่เก่งจริงๆหมอเมืองนอกตรวจไม่เจอแต่หมอไทยเจอ
เออ
ตรวจเจอ
ครับ
เออ
นี่ฮะ
นี่คนก็สังเกตกัน
ชาวเน็ตนะฮะอ่ะแต่อีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะฮะคุณอายุธก็บอกด้วยว่าคือณขณะนี้เนี่ยคุณทักษิณยังไม่ต้องกล้อนผมฮะ
อืม
ไม่ต้องกล้อนผมเหมือนผู้ต้องขังคนอื่นเนื่องจาก ผมยังไม่ยาว แล้วคุณทักษิณก็ไว้รองทรงซึ่งก็ไม่ได้ยาวมากอยู่แล้วรวมทั้งเป็นผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเรือนจำก็ให้เกียรติส่วนเสื้อผ้าที่ใส่เข้าเรือนจำวันนี้ก็เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาว ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเสื้อของทางเรือนจำ
อืม
ซึ่งคุณทักษิณไม่ได้มีสีหน้าวิตกกังวลไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษส่วนอาหารมื้อแรกที่เดินทางเข้าไปทางผบ.เรือนจำพิเศษนะฮะคุณณัฐธีทองปราดบอกว่ามื้อแรกมื้อกลางวันที่ผ่านมาเนี่ยคุณทักษิณทานเพียงแค่น้ำดื่มกับขนมปังเล็กน้อยบอกว่ายังไม่ค่อยหิวส่วนมื้อเย็นในเรือนจำจะเป็นเมนูข้าวต้มกับผักต้มฮะซึ่งเรือนจำบอกว่ามีอาหารพิเศษ อยู่แล้วคือจะมีร้านค้าเขาเปิดจำหน่าย
อืม
ผู้ต้องขังสามารถซื้อได้เองวันละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทแล้วก็จะเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพ
เหมือนเป็นร้านค้าข้างในอ่ะถ้า
เขาขายอยู่แล้ว
ถ้าคุณไม่อยากกินอาหารที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ก็ซื้อได้
ก็มีทางเลือกให้ซึ่งทางราชทัณฑ์บอกว่าคุณทักษิณอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วถือว่าอยู่ในกลุ่มผู้ต้องขังซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่ต้องเฝ้าระวังทั้งเรื่องสุขภาพร่างกายและอนามัยป้องกันเรื่องการเจ็บป่วยนะฮะอันนี้การแถลงจากทางราชทัณฑ์นะฮะคุณผู้ชมครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย